สี่ท่าบริหารร่างกายสำหรับคนที่ต้องนั่งทำงานนานๆนะครับ
เอามือนะครับมาวางที่หัวเข่านะครับ แล้วโน้มหรือก้มตัวลงไปครับ
แอนอกหลังตรงนะครับ
นี่นะครับ
ครับ
จะได้ในส่วนไหนพี่แอม ยืดส่วนไหน
เป็นการยืดสะโพกนะครับค้างไว้สิบวิครับไป
เอ อ ไปครับหนึ่ง
หนึ่งสองโอ้โหสาม
สอง สามสี่
เปลี่ยนข้างครับ
ห้าข้างครับ เอาข้างนี้ขึ้นมาบ้าง เอามือวางไว้ที่หัวเข่านะครับ แล้วกด
แอนอกหลังตรงยืดไป
ตัวลงไปอึ๊บ
ก้มลงไปหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ปุยสี่
สี่เอาขายืดออกไปข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งเก็บไว้นะครับ
ข้างหนึ่งครับ
แล้วค่อยๆโน้มตัวนะครับ ไปถึง
ให้ถึง
ตาตุ่มเลยนะฮะ
อ่า
ข้อขาเลยนะครับ แล้วค้างไว้สิบวิ
ไปหนึ่งท่านี้เป็นการยืดหลังนะครับสาม
หนึ่ง สอง สามสี่เปลี่ยนข้างครับ
สี่ไป
ก้มตัวลงไปจับที่ข้อเท้าหนึ่ง
ครับหนึ่งนอกจากหลังแล้วยังได้ขานะครูเคน
สอง สาม ใช่สี่เราจะ
สี่ ห้า
ลุกแล้วนั่ง
ครับไป
ลุกแล้วนั่งนับหนึ่ง
ไป
อึ๊บ
ท่านี้เป็นการยืดอะไรครับครูเคน
สอง อึ๊บอะไรนะครับ
ท่านี้เป็นการยืดอะไรครับ
ยืด
สี่
ขาไง
ข้อพับ
ยืดขาเออยืดขายืดข้อพับโอ้โหส่งมาไม่ได้
ข้อพับแล้ว ถูก ไปครับ
ท่าสุดท้ายทุกคนเราจะแบบยืดเส้นยืดสายแบบนี้
มา
feel เขาเรียกว่าการกอดตัวเองนะครับการกอดตัวเอง
สะบัดสะบัดนะครับ ครับ
ไปนับหนึ่ง
หนึ่ง
สองสิบครั้งไปทุกคนสามกอดตัวเองแล้วก็สะบัดขาไปด้วย
สอง สาม สี่
ฮึบ